พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักหลายครั้งคริสตชนที่อยู่ร่วมกับคนต่างศาสนามีโอกาสที่จะผิดหลงด้วยการทำในสิ่งที่ต้องห้ามที่เกี่ยวข้องกับรูปเคารพต่างๆ ทั้งทางตรงอย่างการไปร่วมนมัสการและทางอ้อมที่อาจจะเป็นการไปซื้อหาหรือการกินอาหารจากสถานที่นั้น จนอาจเป็นสาเหตุนำไปสู่สิ่งผิดอื่นๆได้ เปาโลจึงได้แนะนำแนวทางให้หลีกเลี่ยงจากเรื่องนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ทำสิ่งที่ผิด เพราะท่านมองว่าคริสตชนนั้นเป็นผู้มีปัญญาที่พอจะรู้อยู่แล้วว่า สิ่งต่างๆที่ตนกำลังกระทำอยู่นั้นคืออะไร และเหมาะสมหรือไม่ เปาโลได้ชี้ให้เห็นว่าหากไปร่วมอยู่ในงานเลี้ยงของคนต่างศาสนาที่เป็นการถวายบูชาแก่รูปเคารพ ก็เหมือนว่าได้ร่วมนมัสการสิ่งนั้นด้วย เพราะเมื่อคริสตชนได้ร่วมอยู่ในพิธีขอบพระคุณพระเจ้า เราก็ได้ร่วมส่วนในพระคริสตเจ้า ดังนั้นกรณีคล้ายกันจึงเป็นการสะท้อนถึงผลที่จะเกิดในลักษณะเดียวกัน สิ่งที่ชาวโครินธ์เผชิญเป็นเรื่องเดียวกันกับที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน เพราะเราคริสตชนเป็นเพียงคนกลุ่มน้อยที่อยู่ในสังคมของคนต่างศาสนา และเป็นสังคมที่กำลังหลงกับความสบายแต่ไม่ปรารถนาจะทำสิ่งที่ยาก คนส่วนใหญ่ในสังคมจึงหันไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่ให้ความสุขสบายได้โดยไม่รู้ว่า สิ่งนั้นจะอยู่ได้นานหรือเป็นนิรันดรจริงหรือไม่ เมื่อสังคมพากันไปในทางนั้น ก็เป็นโอกาสที่คริสตชนหลายคนหลงไปติดตามได้ หรือคนที่กลับใจมาหาพระเยซูเจ้าแต่ยังต้องอยู่ในสังคมเช่นนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำให้เชื่อมั่นคง คริสตชนทุกคนจึงมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันส่งเสริมความเชื่อแก่กัน อย่าใช้การคิดตัดสิน แต่จงใช้ความคิดเพื่อจะทำให้เข้าใจซึ่งกันและกัน เหมือนที่เปาโลได้เตือนสอนชาวโครินธ์ เปาโลได้เน้นเรื่องนี้เพื่อให้รู้ว่า รูปเคารพหรือพระเท็จเทียมทั้งหลายไม่มีประโยชน์ใดเลย เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นปีศาจ ใครที่หลงบูชาก็เป็นการถูกหลอกลวงและทำให้ต้องเป็นทาส ที่ต้องนมัสการสรรเสริญและบูชามันตลอดไป เปาโลไม่ปรารถนาที่จะให้คริสตชนไปร่วมกิน หรือทำการกิจการที่ไม่ได้เป็นการถวายบูชาพระเจ้า และไม่ให้ปฏิบัติแบบจับปลาสองมือ เปาโลย้ำเตือนทั้งคริสตชนในสมัยนั้นและสมัยเราว่า การไปยุ่งเกี่ยวกับพวกปีศาจ ก็จะทำให้ไม่สามารถร่วมอยู่กับพระเจ้าได้ พระเจ้าก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเรา เราอย่าเป็นแบบคริสตชนชาวโครินธ์ ที่คิดว่าจะทำเช่นอะไรก็ได้ เพราะหลงคิดว่าตนนั้นเป็นคริสตชนที่เข้มแข็งพอแล้ว เปาโลเตือนว่าใครจะมีกำลังมากกว่าพระเจ้า คริสตชนต้องตัดสินใจเลือกและติดตามพระเจ้าแต่ผู้เดียว ตัดปีศาจต่างๆที่อาจไม่เพียงแค่รูปเคารพ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราหลงให้ความสำคัญ ก่อนพระเจ้า ขอให้เราได้ตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของเรา วันนี้ให้เราภาวนาว่า ในยามที่ความเชื่อของเราทั้งหลายสั่นคลอน ขอพระองค์ทำให้เราทุกคน กลับเข้มแข็งในทุกครั้ง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด